สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้น้ำมันแพงต้องหารถติดแก๊สจากโรงงานเอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่ง คันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ Toyota Corolla altis หนึ่งจุดหก E CNG โรงงานเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราตอนนี้อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติจะเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละแค่ ห้าพัน บาท ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญประหยัดเงินในกระเป๋าเยอะเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานเลยนะคะ แม็กก็ลายสวยด้วยนะคะ ฟรีดาวน์ส่งแค่เดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คุ้มค่าสุดๆเลยนะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะพวงมาลัย power ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ สภาพสมบูรณ์ค่ะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ คันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบ สามารถเติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยนะคะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งสภาพสวยๆนะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยค่ะ สภาพดีประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยนะ ติดแก๊สจากโรงงานปลอดภัยด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ น่าใช้ค่ะ นี่ค่ะ ติดแก๊สตรงนี้นะคะ CNg โรงงานค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะ คนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ พันหกร้อย ค่ะ เบนซินประหยัดสุดๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มีแอดนำหน้านะ แอท เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่า น่าใช้ ประหยัดเงินในกระเป๋านะคะ เยอะเลยนะคะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ